เช็คสัญญาณเตือนผู้หญิงเมื่อเข้าสู่วัยทอง วัยทองคือวัยที่หมดประจำเดือนนะคะ ร่างกายก็จะผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงนิด ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ค่ะแสดงว่าเข้าสู่วัยทองแล้ว คืออันแรกคืออารมณ์แปรปรวนค่ะหงุดหงิดโดยไม่ทราบสาเหตุ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ บางคนอาจจะมีการเครียดนะคะ แล้วก็มีอาการซึมเศร้าตามมาเนาะ อันที่สองคืออาการร้อนวูบวาบตามร่างกายค่ะ บางรายอาจจะมีอาการผิวหนังแดงหน้าแดง แล้วก็เหงื่อออกนะคะ แล้วก็รู้สึกร้อนๆหนาวๆนะ ต่อมาคือจะมีอาการของนอนไม่หลับค่ะ เพราะว่าเราจะเกิดอาการวิตกกังวลที่อารมณ์เราเนี่ยแปรเปลี่ยนไปแล้วก็มีอาการร้อนวูบวาบด้วยนะคะ บางคนอาจจะมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายหรือปวดเมื่อยที่กระดูกและข้อนะคะ เพราะว่ากระดูกเนี่ยเปราะบางลง แล้วก็จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกพรุนด้วยนะคะ ข้อสุดท้ายคือรูปร่างเปลี่ยนค่ะ กล้ามเนื้อเนี่ยลดลง เอวเริ่มหายไปนะคะ เพราะว่าจะมีไขมันเนี่ยมาแทนที่กล้ามเนื้อในส่วนต่างๆ และยังทำให้เนี่ยผิวหนังแห้งแล้วก็เหี่ยวย่นได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปพี่นกจะมาบอกวิธีการดูแลสุขภาพของสาววัยทอง กดติดตามไว้นะคะ